แล้วก็ได้หนูไวตัวนี้ เช้าขึ้นมาแล้ว
เอ้าหัวไปไหนละ
บ่มีหัว
บ่มีหัว
ตายแล้ว
มื้อนี้เราจะไปเที่ยวป่าเนาะ ป่าได้ไป ไปต้อหนูไว้เนาะได้ไปยิงหนูไว้ได้ไปเบิ่งหนูไว้สิมีบ่เนาะ ครับเรามารอมาฮอดเอ่อ น้ำนะครับฮอดน้ำตัวนึงนี้เราจะมาล้างหน้าและ อาบน้ำก่อนนะครับ เพื่อตัวเสนอเนาะนะเจเป้อยู่บ้าเชียเป้อยู่ เตาเหรียญจงเทียตัวจงนะบ้าเชียนะเทียไปไปตัวได้ยี่เราเจอ นานนงนะบ้าเชียนะ ดูเนาะคืนนี้สิได้บ่เนาะ ถ้าใคร เอ่อใครที่ยังไม่ได้ติดตามเขาเนาะก็ลองไปกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย ให้จึงได้เป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปครับ ที่สุดเลยครับ เอามาห่อแล้วเขาจะมาเอามันต้นเนาะเอาไป อ่าเอาให้หนูไว้กินเนาะแล้วเขาจึงค่อยยิงเนาะนี่เลย เบิ่งเลย อันนี้ เบิ่งนี่เนาะ หนูไว้สิอ้อทางนี้มา อ้อตัวหูเนาะ ขาต้นไม้นี่เนาะ แล้วแถวนี้ไปทำนี้ ในไปต้นจงเนาะนะ กูตินจอนะยาวเดียวคือเนี่ยยอจงที่เราป้า subscribe ที่เขาป้าสังกากูเที่ยว มาจ้ามันตอนไว้ยิงไว้ที่นี่นะครับ ลองดูคืนนี้สิได้บอเนาะ พี่น้องวันนี้เรา กำลังทำต้นนี้ให้สะอาดเนาะ ถ้าหนูไว้จีพันเท่านี้มาเนาะ พันต้นไม้ มาที่นี่มา ตอนกลางคืนนะ หนูไว้จีพันในนี้ไปนี่ แล้วเขาจะทำนี้เนาะ ทำเซอร์ นี้ให้กับหนูไวจึงไปบ่ได้เนาะเอาจึงยิงเนาะ ครับสุดวิธีสุดยอด นี่เลยวิธี nó là chúa chúa nè nó chúa rồiอยู่ตัวนะ หักขาเตี้ยเลย ตัวน้อยนะสุดยอด วิธีนี้เนาะกลางคืน ยิงหนูไว้เนาะหนูไว้ผ่านไปซ่ออาหารกินนะหนูไว้ ลองดูสิได้ว่าคืนนี้เนาะ ได้ ได้กรอบแล้ว ปล่อยปลาหรอก เนี่ยมันจะไปแล้ว ดู ครับอุ้ย ครับครับครับคืนนี้เลย
Nó nó thì thay bất cứ
ลองดูด้วยพี่น้องได้ได้สองตัวเนาะ ตัวนี้เป็น เป็นหนูไก่
จอน
<laughs> หรือจ้อน น่าจงเชียนเราอยากน้องไปตัวอยากจงแต่ฉันไปตัวอะไรอีตัว น่ะสั่งให้ตัวทางไก่น้องได้นะว่าเสียชีวิตไปอยู่ตัว ตัวอะไรหนังจงสีนะ ตัวเลย
Nó nó
อ่า โอเค ถ้าก็ส่วนทั้งตัว
tôi trong tống chưa thế
โอ้โห
có tụi sponsor ô cả nó thọ là
ดีเนาะ คืนนี้ได้แต่สามโตหนูไว้เนาะ ลงเบิ้งเป็นเสาสิได้บ่เนาะ อันนี้จงนะแต่ฉันตัวเล็กไปตัวนั้นจงเนาะสิอะตะกี้เช่ นี่ตัวอะไรหมดจ่าตัวสี แต่เช่นะ ใหญ่ที่สุดเลย หนูไว้นี่ใหญ่ที่สุดเลยละ ดู นี่อ๋อ ตัวนี้มันหีวะรู้ไหม จอจุมยอไทยนะที่จมหมงของสิล้อตาจอ
จะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
สนุกได้ว่า
nó Ôi nó có gì
จะสูสูchơi chị có ôi này
chỉ là thay mấy cái là sáng này chúa nè
ใช่จ้ะ นี่ก็เลาะตัวกาเลาะ
tôi nó tôi nành chúa nè tôi nói
ก็เลาะแดงนะ
Nó do mà không tự á
tôi tôi nụ không khoái thì là
หนูหนูควาย
ถ้าใครชอบ ครับกดไลค์กด
Nhưng mà có tôi một cái là
แชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ
tia
หาตุจันจันเจโอ้กูกวนนอนนะฮะ ที่เจ๊เจ๊
cho mình mình đeo tới đây muốn khổ về cho muốn khổ rồi
เนาะ สุดยอดคืนนี้เนาะได้แต่
แต่nó lúc kia
ห้าหกโตเนาะ
nó cho
กระเลาะแดง
của cái cho nó xem mỏi ạ.
สามโตเนาะสามเขวเปตูน่ะนานยัวนานเซ้งนางตือน่ะน้องเชียนดองน้องจงกตี
Ôn nó mò nó ha
เอ อมาหน่อยมันนอนนะนี่จะแต่งกินคืนนี้เนาะ
hết nó Tôi giờ cậu mong chúa nó chế nó mò sao
อีตัวนี้ตัวนี้ตัวจ้อนโอ้ยตัวจ้วย
ปิ้งนะตัวโจรเนี่ย
โอเคโอเคให้เจ๊กว่าอาจจะไปยัง只个认真
นี่มันเขาครับเขาเนี่ยกระเจ้ายังไม่สุกนะ
ได้จะละ
ใช้ปลาไหล
ตัวจ้อนเนาะ
นางจัวนะตื่นเนี่ย
มาปิ้งคืนนี้ได้แต่ตัวจ้อน
cái một cái thú từ cái tôi nành rồi thì có một cái tôi là sáng của cho lão kia ha
เอ้า หัวไปไหนละ
หัวบ่มีหัวมันจึงตายแล้ว
บ่มีหัวเลย โฮโซกะสู้ใส่หนังสติ๊ก
มันตายย้อนบ่มีหัว
ตัวจ้อนนี่ยังบ่มีหัว
ก็จะสดจดตัว
วันนี้จะได้แล้วสิอืมคุณครับกินข้าวครับวันนี้สุดยอดไปเลยนะ
มา
โอเค
อืมตอนนั้นก็มา ตัวจอนนี่สุดยอดเลย
ข้าวหลายโตสุดยอด
那个糟了哈，
นักบอลตะกะจะมาจนที่ฮะจะจนที่
对。
Cái cầm mò thì trồng rùa cái tiếng cái chứ.
โอ้ย เจลงเรือนดู
Chứ em tôi cũng lộ chứ tôi tới tôi nói tụi con nó chỉ nó khá quá.
หว
Một cái nó khá kinh.
นอนแล้วครับ คืนนี้ นอนเป็นแบบนี้ครับ ไปเดินป่า เข้าป่าเดินป่านอนเป็นแบบนี้ สุดยอด ดังไฟ นั่งผิงไฟครับ เราได้เตอน้องเนอะตัวมันยอจงเย็นเนาะซื้อปื้อชัว มีอยู่ยาวปื้อนะ
Là cái chỗ lo rồi cho lo do trong cái bữa nó đó nhà giàu mà rồi mà tay không.
คักคัก สุดยอด นี่เนาะได้แต่สี่โตห้าโตอยู่นี่เนาะ ไกลๆก็เหาะสองสามโตก็เอากินหมด ก็อย่างแต่ตัวหนูไว้เนี่ย ตัวใหญ่ที่สุดเลยเด้อ อยู่ นี่ใหญ่ที่สุดเลย เช้าขึ้นมาแล้วเนาะ มาแล้วเนาะ
Chia thắt chặt có.
ได้เจียสามโตเนาะเจียน้อย เจียหนูเนาะ แล้วก็ได้หนูไวตัวนี้ เสาขึ้นมาแล้ว โอเคเด้อเสาขึ้นมาแล้ว ดู เนาะทางหนูไว้ที่นี่ ครับ เห็นบ่ นี่ ครับวันนี้ได้หกโตเนาะ
Là nó tôi được qua được quá.
หกโตหนูไว้เนาะสุดยอดคืนนี้เนาะได้เจหกโตเธอเมื่อจะเอามาจะมาเอาอีก แต่ก็ได้สามตน เจียเนาะเจียน้อยที่สุดเลย ดู ดูพี่น้อง ตัวเจียเนาะ ได้สามตัวตัวเจียน้อย ตัดคลิปนี้เรามาฮอดเท่านี้กัน
Tua thử tôi ra đây trâu mà nó cũng đúng lo rồi
นะครับ ถ้า ใครชอบกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย
nó ba
ซับสไคร บ์ผมด้วย
thì cái lo nó nó là cái tại vì mấy cái
ให้เป็นกำลังใจต่อไปครับ
cái tôi nó để lo hả để tao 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 tao.